ไหนล่ะ มาไก่ นี่ที่ย้ายมาเฮาอยู่ <laughs> ตุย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  เรื่องรถมันเป็นหยัง
นี่ว่าบ่งึม มาถึงรถรถ
เนาะ มีคนอยู่บ่
บ่ดอก
เอาละครับพี่น้องบ้านนี้ สังเกตเด้อบัดนี้หาหมูอยู่บ่มีแล้วครับขึ้นรถ ตรวจสอบเบิ่งดูว่าเป็นจังได บ่มีคนอยู่ขึ้นเลยเราสาดไปล่ะ
ขึ้นมีแต่ขึ้นเลยขึ้นเลยจักสาดอยู่ไส โอ้ย เต้าทายในหน้าว่ะ
เดี๋ยว อันนี้ให้พี่น้องเห็นกล้องก่อนนี่ จักคนเพิ่นมาอยู่นำ22คนแล้วนะ แต่ละหม่องเปิดไฟบัดนี้ เปิดแฟลชที่ใส่ยาย
มันต้องชูเราจะมาไล่เนาะ
กูเดี๋ยวเพิ่นยังมาไล่นำคน เปิดแฟลชโอเคนั่นเห็นแล้ว
เออ
อยู่ถึงที่ละ
โอ้
มันสาดไผนี่ปูก่อนน่ะ
มานำกันฉันถามกันแท้เจ้าถามข่อยข่อยจะไปถามไผย่างมานำกันแหม ไม่มาบอกให้ข่อยเงือดคักว่าพระชื่อหวีแท้
ขึ้นไปใช่ไหมเออไป เอาละพี่น้อง
เอาสาดขึ้นออกไปก่อนนะ เล็กทางยัง
เรียกไปตะคอหัวคน บอกว่าชื่อกันก็จะได้ข้อหัวกันตัวบัน
เอาออกไปงั้นหนังกะสินั่งแม่กะสิหนุนดากแม่
เล็กซ้ำนี่ย่านบัดนี้อื่นมาซ้ำว่าย่านแท้
บ่ได้ว่าย่านดอกมันนั่นโอ้ยเนาะยังดอกยังหมุนหวยคนยังหมุนหวยมีหยังยังหมุนหวยคนอีกตัว
ฮะ เพิ่นเอาขึ้นมาคน
นั่งว่าเลยนั่งสอดก็อยู่เนี่ย
ทอดแล้ว ถึงบ่เพียง เพิ่นมาเป็นพ่อค้าแม่ขายมึงดู
เอาหมูนี่ออกดึงสาบไปอีกปะดึงสาบไปจง
ตัวหมองเขา
ไว้ทำตั้งหลังตั้งหยังนะ เดินไปเลยไปหลายๆคุณ
เอาลังไว้ทางนอกกันเหรอ
หลังไหนตั้งไว้นี่เลยนี่
แม่นบ่ อยู่ไว้ทางในมันบ่ฮ้อนเฮาเหรอ
เนี่ย
อากาศสิบ่ฮ้อนบ่ติ
เจ้าชินนั่งมันเกิดยาหลังตัว
นี่ไปซั่น
สินั่งหันหลังขึ้นมาพี่มันพี่ไงหลังตัว
เอาโอเค
มันสั้นมั่งสี่แม่
เอาละเอาละบ่เถียงละ มื้อนี้อยู่ในรถพี่น้อง
หานี่บ่ได้ใส่เอาไปเก็บเนาะ
ขึ้นไปเก็บไว้เลยเฮาบ่ต้องคนละ
เอาไปเก็บหาเท่าไหร่ลูกหาเท่าไหร่แล้วเอาลง
เออ <laughs> มีการป้องกันอีกต่างหาก
หาเท่าไหร่ หาเท่าไหร่เอาลงมาสิได้ลงมานั่งที่เอา
บอกว่าท่านไหน ฮ้อนก็ฮ้อนโอ้ยเอาน้ำมาไปย่างตั้งอยู่ถังสองอัน
อ่าเพื่อ
น้ำฮ้อนเหรอ ฮ้อน จังฮ้อนเดี๋ยวผมไปหาล่างผมก่อน ใส่นี่ ของกันฝนท่านเบิดเด้อพี่น้อง ไปหาคนหลอกคนล่างมาจังบัดนี้ เอาซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะขอยุติการถ่ายทอดสดไว้ซ้ำนี้ซะก่อน ไลฟ์สดไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับเหตุภารกิจให้มันแล้วกัน
เมื่อไหร่อย่างย้ำนี่ย้ำมันยาก
<laughs> หายแล้วครับยายปวงหายแล้ว ยายปวงบ่คือคนอื่นเด้ครับปวงกับปวงอีหลีปวงบ่เป็น
เอ้ย
นี่เป็นหยังเอาดัน ขอบคุณ ขอบคุณคุณ FC แฟนคลับสุดๆทุกคนกันแล้วกันนะครับฟังเสียงยายปวงจมแล้วกล้องก็เป็นมั่วๆจังได๋ดอก
ว่าลงหน้าลงหลังอยู่